รายงานผลการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการบรรเลงเมโลเดียน โดยใช้ทฤษฎีโน้ตดนตรีไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 จำนวน 14 คน 1. ความเป็นมาและความสำคัญ เมโลเดียนเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งในดนตรีสากล และดนตรีไทย มีลักษณะการบรรเลงที่ใช้ลม และนิ้วประสานกัน ผู้เรียนจำนวนมากขาดทักษะในการอ่านโน้ต และบรรเลงให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง การบูรณาการทฤษฎีโน้ตดนตรีไทย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ดนตรีไทย จะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจระบบเสียง ระดับชั้นเสียง และจังหวะดนตรีได้ชัดเจนมากขึ้น จึงเป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนาทักษะการบรรเลงเมโลเดียนให้มีประสิทธิภาพ 2. วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะการบรรเลงเมโลเดียนของผู้เรียนให้ถูกต้องตามหลักทฤษฎีโน้ตดนตรีไทย ส่งเสริมความเข้าใจเรื่องระดับเสียง และจังหวะดนตรีตามระบบโน้ตไทย และประเมินผลความก้าวหน้าของผู้เรียนจากการฝึกปฏิบัติจริง 3. วิธีดำเนินงาน ศึกษาเอกสารและแนวทางเกี่ยวกับทฤษฎีโน้ตดนตรีไทย เช่นระดับเสียง โด เร มี ตามแบบไทย การกำหนดจังหวะและรูปแบบเพลงพื้นฐาน จัดทำแบบฝึกหัดการอ่านโน้ตและบรรเลงเมโลเดียน โดยเริ่มจากเพลงง่ายๆก่อน แล้วค่อยพัฒนาเป็นเพลงที่ซับซ้อนขึ้น จัดกิจกรรมฝึกซ้อมรายสัปดาห์ ผู้เรียนฝึกบรรเลงทั้งเดี่ยวและหมู่ พร้อมครูผู้สอนให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่อง และมีการประเมินผลจากการบรรเลงเพลงตามเกณฑ์ เช่น ความถูกต้องของโน้ต จังหวะ ความต่อเนื่อง และการควบคุมลมหายใจ 4. ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 14 คน ส่วนใหญ่สามารถอ่านโน้ตดนตรีไทยได้ถูกต้องมากขึ้น และการบรรเลงเมโลเดียนมีความต่อเนื่องและถูกต้องตามจังหวะมากกว่าเดิม นักเรียนมีความมั่นใจในการบรรเลงเพลงพื้นฐานทั้ง 3 ทำนองเพลงได้ถูกต้อง 85%ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 14 คน สามารถบรรเลงเพลงที่มีจังหวะซับซ้อนได้ภายในเวลา 5 สัปดาห์ 5. ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนบางส่วนยังไม่คุ้นเคยกับระบบโน้ตดนตรีไทย ทำให้ต้องใช้เวลาในการปรับตัว และการควบคุมลมหายใจ และการประสานมือกับจังหวะยังต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง 6. แนวทางแก้ไข จัดทำคลิปวิดีโอประกอบการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถฝึกซ้อมที่บ้านได้ และจัดทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเกี่ยวกับจังหวะและลมหายใจ 7. สรุปผลการพัฒนา การใช้ทฤษฎีโน้ตดนตรีไทยในทางพัฒนาทักษะการบรรเลงเมโลเดียน เป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้นักเรียนเข้าใจระบบเสียงและจังหวะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 14 คน ร้อยละ 85 สามารถบรรเลงเพลงได้ถูกต้อง ไพเราะ และมีความมั่นใจมากขึ้น
โดเร ฟาซอลโดเรลาซอลมีโดฟาซอลฟาโดเรฟาซอลมีโดโดเรฟาซอล โดเรลาซอลเรลาซอลฟามีลาซอลโด